กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะผมแอปนะครับพอดีวันนี้มีรุ่นน้องนะครับที่ทำงานเนี่ยเขาก็เอารถ ATV นะครับมาจอดไว้ใกล้ๆกับที่โรงจอดรถของผมนะฮะผมจำเป็นจะต้องเคลื่อนรถนะครับก็ลองทดสอบดูมันก็ไม่ติดมันเกิดอะไรขึ้นนะ สิ่งแรกที่ผมจะดูเลยนะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีแรงดันไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะ แบตตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ห้า Apz นะฮะก็เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูฮะ ตอนนี้ผมวัดแรงดันได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะมันก็น่าจะเพียงพอที่จะติดได้นะเอาไม่เป็นไรนะยังไงเดี๋ยวผมชาร์จให้มันเต็มไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเอาไปทดสอบดู ตอนนี้ผมก็ใส่แบตที่ชาร์จไปแล้วนะเดี๋ยวลองทดสอบดูนะมันติดไหม เสียงทำท่าอยากจะติดนะฮะแต่ก็ไม่ติดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเจ้ารถรุ่นนี้นะครับมันใช้คาร์บูเรเตอร์อยู่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะดูที่ว่าถ้าผมลองปรับเจ้าตัวคันโยกน้ำมันแล้วก็ช่องเปิดอากาศนะครับซึ่งเป็นคันโยกสีดำตรงเนี้ยมันจะสามารถติดได้ไหมซึ่งจากที่ผมได้ลองถอดท่อน้ำมันดูนะฮะน้ำมันก็มานะ อ่าผมลองสตาร์ทนะเสียงมันก็ติดแล้วนะครับแต่ว่าจู่ๆมันก็วอดดับนะเหมือนน้ำมันมันไม่ลงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเช็คที่คาร์บูเรเตอร์ดูอีกทีว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าไปอุดตันไหมนะคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็กลางคืนนะครับยุงก็กัดนะก็เพื่อนท่านใดนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ